แถวนี้ผีดุ
เรื่องเล่าสยองขวัญ เจอดีผีกองกอย สวัสดีครับพี่ๆทีมงานแถวนี้ผีดุผมชื่อนิวเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่สัมผัสเรื่องราวลี้ลับมาตั้งแต่เด็กๆจากการบอกเล่าของพ่อแม่ปู่ย่าตายายบ้างแต่ก็ไม่เคยเจอผีตัวเป็นๆเลยสักครั้ง จนเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วผมได้เจอกับสิ่งประหลาดอย่างหนึ่งที่คนเฒ่าคนแก่เรียกกันว่าผีกองกอย ทำให้ผมรู้ว่าผีกองกอยที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆจากการบอกเล่าของปู่ย่าตายายนั้นไม่ใช่นิทานแต่มันเป็นผีที่มีตัวตนอยู่จริง ในวันนั้นพี่โกซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่บ้านใกล้ๆกันมาชวนผมว่ากลางคืนจะพาไปล่าสัตว์ในป่าซึ่งเป็นป่าที่อยู่หลังไร่ข้าวโพดของแกบนเขาผมจึงตกลงจะไปด้วยเพราะโดยส่วนตัวก็ชอบหาของป่าและล่าสัตว์อยู่แล้ว กลางวันจึงเตรียมตัวจัดหาโคมไฟดวงใหญ่ที่ใช้ติดตรงหน้าผากซึ่งเป็นโคมไฟที่คนชอบไปไร่ไปนาใช้กันในตอนกลางคืนแล้วก็เตรียมย่ามสะพายมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการล่าสัตว์ ส่วนพี่โกก็เตรียมสัมภาระเช่นเดียวกับผมแต่สิ่งที่แกจะขาดไม่ได้ก็คือปืนแก๊ปที่ใช้ยิงสัตว์ป่า พอตกค่ำพวกเราก็ออกเดินทางกันไปเพียงสองคนมุ่งหน้าไปที่ไร่ของพี่โกก่อนซึ่งไร่ของชาวอีสานส่วนมากจะอยู่บนเขาที่ไม่สามารถใช้รถขึ้นไปได้ต้องเดินด้วยเท้าอย่างเดียว เส้นทางที่ลาดชันเต็มไปด้วยโขดหินน้อยใหญ่มองไปรอบๆเห็นความมืดสลัวสลัวเพราะยังมีแสงจันทร์ส่องลงมาให้เห็นทางอยู่ เสียงนกกาที่บินกลับเข้ารัง มันส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้วระคนไปกับเสียงแมลงเล็กน้อยต่างๆที่ร้องเสียงดังเซ็งแซ่ซึ่งผมกับพี่โกก็ชินกับเสียงพวกนี้และบรรยากาศเหล่านี้เป็นอย่างดีเพราะจะชอบขึ้นมาบนเขาตอนกลางคืนเพื่อล่าสัตว์อยู่บ่อยๆแสงไฟจากโคมส่องให้เห็นทางชัดเจน ทางที่คุ้นเคยทำให้เราสองคนเดินถนัดจนผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็ถึงที่ไร่ของพี่โก เราสองคนก็เลยเดินเข้าไปพักเหนื่อยในกระท่อมเล็กๆบนไร่อยู่สักพัก จากนั้นพี่โกก็พาเดินมาที่หลังไร่แกบอกว่าถ้าเดินลึกเข้าไปอีกจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากทำให้มีสัตว์ป่าจำนวนหนึ่ง ผมรู้สึกตื่นเต้นเพราะบริเวณที่พี่โกแกว่าผมไม่เคยเข้าไปเลยสักครั้งเพราะเป็นป่าที่ลึกเอามากๆหากใครที่ไม่คุ้นทางอาจจะทำให้หลงทางได้ เราสองคนต่างก็เดินฝ่าดงไม้อันหนาทึบเข้าไปตามทางพี่โกจะเดินนำหน้าเพราะแกเคยเข้ามาแล้วส่วนผมเดินตามหลังไปเรื่อยๆจนได้ยินเสียงเหมือนกับน้ำไหล พี่โกป่าแถวนี้มันมีลำธารด้วยเหรอ ผมถามด้วยความสงสัย มีสิวะเป็นลำธารไม่ใหญ่มากหรอกอยู่ข้างหน้านี่แหละเดี๋ยวก็ถึงแล้ว พวกเราพากันเดินไปประมาณสิบนาทีเท่านั้นก็ถึงตรงลำธารพอดี เราต้องข้ามลำธารไปหรือเปล่าพี่ ผมพูดพลางก็ใช้โคมไฟส่องเห็นน้ำลำธารใสแจ๋ว เออสิว่าถามได้พูดมากนะมึงตามกูมา พี่โกเอ็ดเบาๆพลันก็เดินนำหน้าไปเพื่อจะข้ามลำธาร แต่ในระหว่างนั้นเองผมกับพี่โกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแทรกเข้ามากับเสียงน้ำไหลมันดัง ไก่ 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 เราสองคนหยุดชะงักทันที พี่โกหันมาถามผมเบาๆมึงได้ยินเสียงอะไรเปล่าวะ ได้ยินพี่แล้วมันเสียงอะไรอ่ะ ผมพูดพลันก็มองไปรอบๆแต่ก็ยังไม่เห็นอะไร สักพักเสียงไก่ ไก่ ไก่ มันดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พี่โกทำท่าทางลนลานก่อนวกกลับมายังทางเดิมและดึงแขนผมให้ตามไปด้วย เร็วละมึงหลบก่อนทำไมพี่ ผมถามงงๆแต่ก็เดินตามพี่เข้าไป เสียงแบบนี้กูไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามันอาจจะเป็นสัตว์หรือตัวอะไรก็ได้กูไม่อยากเสี่ยงหลบก่อนหลบก่อนให้มันผ่านไปก่อนเราค่อยเดินข้ามไป พี่โกพูดพลางหาที่หลบซึ่งมีกอไผ่ขนาดใหญ่อยู่ไม่ห่างจากลำธารมากนักแม้จะมีความมืดปกคลุมแต่ก็พอทำให้เห็นอะไรได้บ้างเพราะแสงจันทร์ข้างขึ้นส่องลงมากระทบลอดผ่านกิ่งไม้พอให้เห็นลำธารสลัวสลัว ปิดไฟก่อนมึงเดี๋ยวสัตว์มันตื่น พี่โกสั่งให้ผมปิดไฟจากโคมไฟโดยด่วนซึ่งผมก็ทำตาม และพวกเราก็รอดูกันว่าเสียงประหลาดที่ว่านั้นมันคือตัวอะไรกันแน่ ก๋อย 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 คราวนี้เสียงมันดังใกล้เข้ามามาก ราวกับว่ามันมาถึงตรงลำธารแล้ว ผมกับพี่โกคอยแอบมองอยู่ไม่คลาดสายตา แต่สิ่งที่เห็นคือ มันตัวอะไรสักอย่างมืดมืดดำดำกระโดดมาจากอีกฝั่งของป่าแล้วมาหยุดตรงลำธาร ตอนนั้นผมกับพี่โกยังมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่เห็นแต่ว่ามันเป็นสีดำใหญ่ๆกระโดดลงในลำธารแล้วก็ก้มๆเงยๆเหมือนจะหาอะไรบางอย่าง พี่พี่มันตัวอะไรอ่ะ ผมกระซิบเบาๆกูก็ไม่รู้มันเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ น้ำเสียงของพี่โกก็ยังเต็มไปด้วยความสงสัยเช่นกัน แต่เราก็ยังเฝ้ามองมันไปเรื่อยๆซึ่งเวลามันกระโดดทีไรก็ดังก๋อย ก๋อย ก๋อย ตัวอะไรมันร้องแบบนี้บ้างวะมึงรู้เปล่าพี่โกกระซิบถามผมบ้าง ผมนึกไม่ออกเหมือนกันพี่ มึงอยากเห็นชัดๆป่ะเผื่อเป็นหมูป่าจะได้จัดการมันสักทีเดียวไม่ต้องเสียเวลาข้ามไปป่าอีกฝั่ง พี่โกหันมาถามผมอีกครั้งเหมือนจะหาแนวร่วม หมูป่ามันร้องแบบนี้เหรอพี่เพิ่งเคยได้ยิน ผมก็ยังถามแกอยู่เพราะความสงสัยเออนะมันอาจจะเป็นหมูป่าหรือเป็นอย่างอื่นก็ได้ถ้าได้นะมึงเฮ้ยขายได้หลายพันเลย น้ำเสียงแกดูตื่นเต้นมาก สักพักพี่โกก็พาผมไปหลบตรงโขดหินขนาดกลางที่อยู่ติดกับลำธาร แล้วทีนี้ก็จะเห็นมันชัดกว่าเดิมเพราะแสงจันทร์ตอนนี้ส่องจ้าลงมาตรงลำธารพอดี เราค่อยๆขยับตัวกันช้าๆอย่างเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้มันได้ยินเสียง ผมกับพี่โกก็เห็นแค่ด้านหลังของมันเท่านั้นขนที่หยาบดำทั้งตัวแสดงให้เห็นว่ามันต้องเป็นสัตว์ป่าอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ก็แค่สันนิษฐานเพราะมันยังไม่หันหน้ามา มันอยู่ในท่านั่งยองๆเหมือนจะหาอะไรในลำธาร พี่โกก็ยังชะเง้อมองอยู่ไม่คลาดสายตา แกก็บ่นพึมพำกับผมว่ามันตัวอะไรกันแน่ คราวนี้แกก็สันนิษฐานไปต่างๆนานาว่าอาจจะเป็นหมีบ้างละเป็นลิงบ้างละแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่อะไรสักอย่างที่แกว่ามาแต่ก็ยังเฝ้าดูไปเรื่อยๆมันก็ยังไม่หันมาสักที ด้วยความที่พี่โกแกเป็นคนใจร้อนแกบอกว่าไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรถ้าได้ไปแล้วก็ต้องขายได้ราคาแน่ๆเพราะมันเป็นสัตว์ป่าแกจึงให้ผมใช้ไฟส่องไปยังตัวที่ว่านี้เพื่อแกจะใช้ปืนแก๊ปยิงตรงที่หัวของมัน ผมก็ได้แต่ทำตามคำสั่งก็เลยถอดโคมไฟออกจากหัวแล้วเปิดไฟจากนั้นก็ส่องไปยังเป้าหมาย ขณะที่พี่โกก็เตรียมตัวในท่าจะยิงพร้อม ทันทีที่แสงไฟกระทบไอ้ตัวที่มีขนมันหันมาแล้วยืนขึ้นผมแทบช็อกเพราะมันไม่ใช่สัตว์มันคือปีศาจหน้ามันคล้ายกับลิงดวงตาของมันใหญ่มากถลนออกมานอกเบ้าทั้งสองข้างปากของมันที่ใหญ่จนจะฉีกเข้าถึงรูหูเปรอะเปื้อนด้วยเศษปลาดิบเขี้ยวของมันแหลมยาวโผล่ออกมาเป็นแผงผมยาวรุงรังมือข้างหนึ่งของมันยังถือปลาเป็นๆที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ขาใหญ่ยาวของมันที่มีเพียงข้างเดียวกระโดดพุ่งเข้ามาหาเราสองคนที่หลบอยู่โขดหินเสียงของมันก็ยังร้องดังก๋อยก๋อยก๋อย พี่โกลั่นไกปืนทันทีแต่ก็พลาดเพราะความกลัวไปเถอะวะพี่โกออกปากด้วยความผวาแล้ววิ่งหนีออกจากตรงนั้นโดยเร็วผมก็เหมือนกันต่างคนต่างวิ่งไม่คิดชีวิตเพื่อกลับไปเส้นทางเดิมจนแน่ใจแล้วว่าวิ่งมาไกลพอสมควรเพราะมันถึงไร่ของพี่โกแล้ว เราสองคนมาพักเหนื่อยในกระท่อมแล้วก็ใช้ไฟส่องไปยังทางที่มาก็ไม่ปรากฏเห็นปีศาจนั่นอีก แต่ก็ยังไม่ไว้ใจจึงออกความเห็นกันว่าควรจะกลับบ้านไปซะเดี๋ยวนี้เพราะมันอาจจะตามมาทันพวกเราจึงรีบเดินกึ่งวิ่งกลับเส้นทางลงมาที่บ้านจนปลอดภัยในที่สุด เมื่อมาถึงบ้านแล้วผมรีบเข้าบ้านทันทีน้ำท่าไม่อาบเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนแม่ก็ถามผมว่าทำไมกลับมาเร็วผมก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังซึ่งแม่ก็บอกว่า ปีศาจที่เห็นนั้นมันคือผีกองกอยเพราะมันชอบออกมาในตอนกลางคืนเพื่อหาปลากินตามลำธารจุดเด่นของมันคือมีขาเดียวแล้วพอกระโดดมันจะร้องก๋อยก๋อยก๋อยไปด้วยซึ่งตรงกับลักษณะทุกอย่างที่ผมเห็นแม่บอกว่าถ้าผมกับพี่โกหนีไม่ทันมันจะทำร้ายและจับกินเป็นอาหารได้ ผมจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่แค่ในสมัยโบราณที่มันมีผีชนิดนี้แต่ในยุคสมัยปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพี่โกก็ไม่เคยชวนผมไปล่าสัตว์ในป่าอีกเลย แล้วคุณล่ะ รู้จักผีกองกอยหรือเปล่า มาเล่าให้เราฟังได้นะครับ หากคุณชอบเรื่องนี้ กรุณากดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ